เดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ครับ จัดว่าเป็นเอกที่ 1 นะครับของรายการในวันนี้ครับ เป็นก้องโนวาบางแสนไฟท์คลับ พบกับเพชรก้องฟ้า ว.เทคโนหลวงปู่สวง ในเวทในพิกัด 125 ปอนด์นะครับ ต้องบอกว่าสำหรับก้องโนวาบางแสนไฟท์คลับ หรือว่าก้องภพ ว.สุขสันต์นะครับ หรือว่าก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไทรโยค ก็เป็นเจ้าของแชมป์ปูนเสือนะครับ ในครั้งที่ 22 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หลังจากที่ได้แชมป์ปูนเสือไปแล้วนะครับ ผู้จัดก็พยายามให้ทาบชั้นหรือว่าขึ้นชั้นเร็วไปหน่อยนะครับ สำหรับความคิดส่วนตัวของผมนะครับ หลังจากที่ได้แชมป์นะครับ การชนะเวนอมไปแล้วนี่ หลังจากนั้นก็ไปเจอแต่ของแข็งๆครับ ทั้งเพชรสยาม สิทธิชัย จอร์จ เมฆ 9 ล้านนะครับ สิทธิศักดิ์ สิงห์มาวินแบบนี้นี่ครับ ทำให้ทางฝั่งของก้องภพนะครับ ช้ำแล้วก็ขึ้นชั้นไม่สำเร็จนะครับ จนต้องพักร่างกายไปยาวเลยนะครับ ปะทะฝีมือรุ่นใหญ่ๆ เบอร์ใหญ่ๆ แล้วไม่ผ่านนะครับ จนต้องพักร่างกายยาว ภาคนี้ถือว่ากลับมาภาคใหม่นะครับสำหรับก้องภพหรือว่าก้องโนวา แล้วก็เปลี่ยนสีเสื้อไปอยู่กับทีมงานบางแสนไฟท์คลับครับ ก้องภพก็เป็นมวยอายุ 20 ปีนะครับ 177 เซนติเมตรครับ ถือว่าเป็นมวยเข่าสูงยาว จากอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 60 ครั้งนะครับ เป็นมวยขวา เป็นมวยเข่าประเภทมวยเปิดเกมนะครับ ซ้อมอยู่ที่บางแสนไฟท์คลับ น้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโลกรัมนะครับ ก้องภพครับก็เป็นมวยคล้ายๆนะครับ พอนำโชคนั่นแหละนะครับ เป็นมวยไม่มีตาครับ ประเภทเดินเข้าหาคู่ชก พยายามคว้าวงในอย่างเดียว แต่ข้อดีของก้องโนวาก็คือเขามีลูกเตะขวานะครับ ในช่วงยกต้นๆ ก็จะมีมาแลกอาวุธแลกฝีมือนะครับ ใช้แข้งขวาในการดักออกนะครับ แล้วก็มีหมัดนะครับที่สามารถต่อยผสมกับจังหวะเตะขวา ส่วนยก 3 ยก 4 นะครับ ก็จะเล่นวงในเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าหากว่าวันไหนมาดี ถ้าหากว่าวันไหนหลงเหลี่ยมนี่ก็นะครับ ตัวใครตัวมันเหมือนกันครับสำหรับก้องโนวา ความเป็นมวยน้อยนะครับ ความฉลาดในการชกนี่น้อย แต่ว่าพละกำลังนะครับ ค่อนข้างดี แล้วก็ความสูงยาวความใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับ พูดง่ายๆสำหรับก้องโนวา 3 ไฟต์หลังครับ ก็มีแพ้คะแนนด้านแสนวลิตพอหอมกลิ่นตั้งแต่ปี 67 นะครับ เดือนธันวาคม ในปี 68 ครับ ก็มีชนะคะแนนด้านไอชาคาร์ฟนะครับ ที่แฟร์เท็กซ์มวยมันพันเอ็กตีมนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่เราเป็นรายการย่อยของศึกวันลุมพินี ไฟต์ล่าสุดครับ มาโชว์ฟอร์มสวยงามครับ ชนะน็อกยกที่ 3 ด้านอาชาใน ว.อุรชานะครับ ใน ในศึกมาตุภูมิ มวยไทยมาล่าสุดครับสำหรับ ก้องโนวา ส่วนคู่ชกวันนี้ครับเป็นทางฝั่งของเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงครับ 18 ปี นะครับ 175 เซนติเมตรครับจากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 45 ครั้งเป็นอย่างต่ำครับก็เป็นมวยซ้ายเป็นมวยจังหวะฝีมือได้มวยเข่าได้เช่นกันนะครับปัจจุบันก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับจังหวัดศรีสะเกษ น้ำหนักปล่อยๆ60 กิโลกรัมน้อยกว่าคู่ชกอยู่2กิโลกรัมส่วนสูงก็เป็นรองครับน้ำหนักปล่อยๆก็เป็นรองนะครับ ฟอร์มการชกนี่จะสม่ำเสมอกว่านะครับปะทะเบอร์ใหญ่ๆมาเช่นกันนะครับแต่ว่าเกรดการผ่านมวยนี่ก็จะเป็นรองทางฝั่งของก้องภพอยู่นะครับแต่พูดถึงเขาก็ชกในเวท118จะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพิ่งปล่อยเวทขึ้นมานะครับก็ปล่อยเวทขึ้นมาชก125ขึ้นนี่นะครับใน4ไฟหลังไฟแรกนะครับชนะน็อกยกที่3นั้นเพชรแสนสุขโชติบางแสนไฟถัดมาแพ้คะแนนทางด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่ RWS ถัดมาครับแพ้คะแนนแสนวลิตพอหอมกลิ่นที่ศึกมวยวิถีถิ่นไทยที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับไฟล่าสุดก็มาชนะน็อกยกที่1นะครับไข่มุกขาววันของโอม MBK ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะครับมาล่าสุดถือว่าคู่นี้นะครับก็น่าดูน่าชมนะครับสำหรับส่วนตัว มาดูกันที่ฝั่งแดงนะครับก้องโนวาก้องภพวันนี้เปิดเกมอยู่แล้วนะครับถ้ามายืนเต้นยืนคุยฝีมือเป็นรองนะครับอาจจะโดนแข้งหนักๆของทางฝั่ง ของก้องเพชรก้องฟ้าได้นะครับอาจจะโดนแข้งซ้ายหนักๆสาดอาวุธมานะครับได้ ส่วนเพชรก้องฟ้าวันนี้นะครับยืนเป็นทางมวยซ้ายทางมวยค่อนข้างได้เปรียบนะครับก็จะอาศัยจังหวะเตะฉากออกเรื่อยๆนะครับ ก็อาวุธก็จะมีแข้งซ้ายนะครับ3ยกนี่มักเป็นพระเอก ถ้าจำกันได้นะครับเพชรก้องฟ้าก็จะชกกับ ทางฝั่งของสุดหล่อบ่อยๆนะครับการที่สุดหล่อชนะได้ก็ชนะด้วยลูกเข่านะครับ ยกต้นนี่ดีนะครับเป็นพระเอกเลยแต่ว่ายก4ยก5ไม่ค่อยดีนะครับยกที่4นี่เป็นยก ถือว่าเป็นปัญหาของเจ้าตัวนะครับ มาดูกันที่จุดแข็งของก้องโนวานะครับจุดแข็งของก้องโนวานี่คือพละกำลังจะดีกว่าเยอะกว่านะครับแรงปลายดีกว่าอาวุธนี่หนักกว่านะครับ เรื่องหัวใจก็มองว่าดีกว่าครับยก4นี่จะดีกว่า ส่วนจุดอ่อนของก้องโนวาก็จะเป็นในเรื่องของความเป็นมวยนะครับ และในเรื่องของอาวุธมวยนะครับความเร็วในการออกอาวุธนี่ดูว่าเป็นรองนะครับไฟนี้ส่วนเพชรก้องฟ้าจุดเด่นก็คือแข้งซ้ายออกได้เนียนตาอาวุธนี่ ออกได้ค่อนข้างแม่นค่อนข้างคมนะครับ ส่วนจุดอ่อนของเพชรก้องฟ้านั่นก็คือในเรื่องของยก4นะครับชกยกที่4ทีไรนะครับมักมีปัญหา หมดแรงตลอดครับเวลา จะมาจับวงในคู่ต่อสู้จะจับวงในนี่มัก เป็นฝ่ายที่เป็นตัวเมียหรือว่าเป็นตัวที่ยอมนะครับไปลงล่างตลอดนะครับทำให้มักพลิกแพ้บ่อย แต่ว่ายกต้นก็ได้ลุ้นนับน็อกนะสำหรับเพชรก้องฟ้าเพราะว่าอาวุธหนักอยู่นะครับในยกต้นๆส่วนวิธีการเอาชนะในไฟนี้ส่วนตัวมองว่าถ้าเป็นก้องโนวาก็ต้อง เข่ากระทุ้งนะครับ ต้องไม่ยืนเต้นยืนคุยนะครับต้องพยายามเดินเข้าหาเร็วๆ ส่วนเพชรก้องฟ้าวิธีการจะเอาชนะนะครับก็อย่าให้คู่ต่อสู้นะครับถึงตัว วงในก็ต้องมีจับสู้บ้างนะครับอย่าลงล่างอย่าถอดหัวอย่ายอมเวลาสู้วงในนะครับสำหรับคู่นี้เบื้องต้นทัศนะส่วนตัวก็ยังชอบไปที่ทางฝั่งของก้องโนวาหรือว่าก้องภพบางแสนไฟท์คลับนะครับในช่วงที่ฟอร์มหลุดหรือว่าฟอร์มไม่ดีฟอร์มลุ่ยลงไปนะครับส่วนตัวมองว่าเจอแต่ของแข็งเบอร์ใหญ่ๆนะครับวันนี้มาเจอเกรดมาเจอเวทเดียวกันแล้วก็เป็นเวทของเจ้าตัวด้วยนะครับส่วนตัวออกชอบที่นั่นก้องโนวา บางแสนไฟท์คลับครับ